โอ๊ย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 ถ้าเจ้านายรู้นะหักตังค์เราแน่เลยคุณลูกค้าค่ะคัพเค้กมาแล้วค่ะ
เกลลี่เกลลี่เกลลี่สั่งอะไรหรือยังจ๊ะ
อ๋อ หนูสั่งคัพเค้กสองอันแล้วค่ะ
ดีมากดีมากงั้นรอคัพเค้กเนาะ
ได้ค่ะ
โอ๊ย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 
โอ้ยตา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 ย
เฮ้ย พี่วุ้นนั่นเขาล้มไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเค้กของเราหรือเปล่า
ลูกค้าเห็นไหมเนี่ย
เออใช่มีสองอันด้วยอะเกลลี่
เรียกไปของเราจะทำยังไงคะ
อืมพี่ว่าถ้าเกิดเป็นของลูกค้าเขาคงเอาไปทำให้ใหม่แหละ
ถ้าเจ้านายรู้นะหักตังค์เราแน่เลยคุณลูกค้าค่ะคัพเค้กมาแล้วค่ะ
อืม
กินเลยไหมพี่วุ้น
ถ่ายรูปก่อน
โอ้ยโอเค
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
หวังว่าลูกค้าจะไม่เห็นเรานะว่าไปดีกว่า
พี่วุ้นเขานิสัยไม่ดีเลย เขายังเอามาให้เรากินอีกอะทำไมพี่วุ้นพี่วุ้นกล้ากินเหรอคะ เชื้อโรคมันเต็มพื้นอะ
อืมทำยังไงดีล่ะถ้าเกิดเราฟ้องเจ้านายเขาล่ะ
หนูว่าควรฟ้องเพราะเราจ่ายตังค์นะคะ
อืมแต่ก็สงสารเขาเหมือนกันเนาะแต่เขาทำผิดอีกอย่างหนึ่งเราก็กินไม่ได้เพราะเชื้อโรคมันมา
เอาอย่างนี้พี่วุ้นเราต้องหาวิธีจัดการ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวต้องเจอดี
ป่าเกลลี่
พี่คะ
เอ่อคุณลูกค้าจะเอาอะไรอีกคะ
เออพอดีว่าหนูไม่อยากกินแล้วล่ะค่ะ ลองกินให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ยแต่ว่ามันตกลงไปแล้วนะทำยังไงดีอะเออคุณลูกค้ากินเลยค่ะพอดีว่าดิฉันเป็นพนักงานนะคะกินไม่ได้
กินได้สิคะพวกเราให้กินกินเถอะค่ะกินให้ดูหน่อย
กินไม่ได้ค่ะมันตกลงไปแล้วกินไม่ได้ค่ะมันตกลงไปแล้ว
นั่นไงคุณก็รู้อยู่ว่ามันตกไปแล้วอ่ะคุณยังจะเอามาให้พวกเรากินอีก
ใช่ใช่
ทำไมนิสัยคุณเป็นแบบนี้ฉันขอโทษด้วยนะฉันจะต้องบอกเจ้านายของเธอ
เออเออฉันขอโทษนะคะอย่าบอกเจ้านายฉันนะคะถ้าบอกฉันโดนหักตังค์แน่เลยอะ
ก็สงสารอยู่ละค่ะแต่ความจริงอ่ะคุณก็น่าจะเปลี่ยนให้เรา
ใช่ค่ะ ตอนนี้โรคยิ่งระบาดด้วย
เออขอโทษจริงๆค่ะฉันกลัวโดนหักเงินเดือนเดี๋ยวฉันจะรีบเปลี่ยนอันใหม่ให้นะคะ
ถ้าคุณคิดได้ตั้งแต่แรกฉันจะไม่เอาโทษเลยค่ะ
เออเดี๋ยวฉันจะรีบเปลี่ยนอันใหม่ให้นะคะ
นี่ค่ะนี่อีกอันค่ะ
เอออย่าฟ้องเจ้านายนะคะเดี๋ยวเค้กสองก้อนเดี๋ยวหนูเป็นคนจ่ายเอง
อืมอืมแล้วฉันจะไม่ฟ้องกันละกันไปเถอะเกลลี่
ค่ะ
นึกว่าไม่มีใครเห็นสุดท้ายก็มีคนเห็นแล้วเนี่ย
อย่าเห็นแก่ตัวจนทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ